เหล่าโจโถที่ตั้งตัวไม่ทันถูกลูกตุ้มยักษ์พุ่งเข้าใส่ก็ไม่อาจต้านทานเอาไว้ได้อีกทั้งตัวของเขาหงายหลังลงไปบนพื้นศีรษะชรายังกระแทกเข้ากับพื้นเย็นๆจนเวียนหัวไปหมด กว่าเขาจะได้สติรู้สึกตัวร่างอ้วนท้วนของโจหงจีก็กระโจนลงมาบนร่างของเขาแล้วด้วยน้ำหนักตัวและแรงกระโจนมหาศาลทำเอาชายชราแทบหายใจไม่ออก ไอ้เฒ่าสารเลวกล้าดียังไงมาตีข้าข้าจะตีเจ้าให้ตายตีเจ้าให้ตาย แก้มข้างหนึ่งของโจหงจีแดงบวมโยออกมาเหมือนกำลังอมผิงกัวไว้ลูกหนึ่งนางปกป้องมือขวาที่ข้อมือหักเอาไว้ใช้มือซ้ายที่ยังคงไม่บุบสลายกางกรงเล็บข่วนลงไปบนหน้าของชายชราอย่างไม่ปราณีครั้งแล้วครั้งเล่าจนในไม่ช้าก็มีเลือดไหลซิบออกมาเป็นทาง เหล่าโจโถทั้งตัวเล็กและผอมเขาไม่อาจต้านทานต่อแรงกดของลูกตุ้มยักษ์โจหงจีได้เลยนางใช้บั้นท้ายสลาตันกดลงบนหน้าอกผอมแห้งของเขาทั้งยังใช้สองเท้าเหม็นๆของนางกดแขนสองข้างของเขาเอาไว้เมื่อเหล่าโจโถรู้แล้วว่าทำอย่างไรก็ไม่อาจเคลื่อนย้ายเขาไทซานที่กดทับลงมาบนร่างของเขาได้เขาจึงรีบตะโกนเรียกลูกชายและลูกสะใภ้ของเขา ยังโมรีรออะไรกันอยู่เล่ายังไม่รีบมาเอาแม่ของพวกเจ้าออกไปอีก โม่ซื่อและคนอื่นๆเหมือนตื่นจากภวังค์รีบวิ่งเข้าไปช่วยดึงโจหงจีออกมาอย่างเร่งรีบทันทีที่เหล่าโจโถหลุดจากร่างอ้วนท้วนของโจหงจีเขาก็พุ่งเข้าไปตบโจหงจีด้วยความแรงสูงอีกรอบแล้วมีหรือโจหงจีจะยอมนางกรีดร้องอย่างเดือดดาลสุดเสียงก้าวเข้าไปต่อยเตะเหล่าโจโถไม่ยั้ง ด้านนอกประตูลูกสะใภ้คนโตจูงมือลูกชายวัยสามขวบยืนดูอย่างเฉยเมยยามหวนนึกถึงลูกสาวตัวน้อยของนางที่ถูกโจหงจีขายออกไปความเกลียดชังอันลึกซึ้งก็แวบขึ้นมาในดวงตาของนางนางไม่มีความคิดจะก้าวเข้าไปข้างในเพื่อช่วยยุติการต่อสู้ของพวกเขาเลยสักนิด โจหวานและโจจิ้งอาศัยแสงจากตะเกียงน้ำมันเพื่อหารือเกี่ยวกับการเปิดพื้นที่รกร้างเพื่อปลูกผักมีหรือจะยังมีเวลานึกถึงเรื่องของครอบครัวเหล่าโจโถอีก โจจิ้งดูภาพร่างที่โจหวานวาดด้วยความสนใจอย่างมากหลังจากฟังคำอธิบายของลูกสาวว่าผักเรือนใสคืออะไรเขาก็ชี้ไปที่เส้นกากบาทบนภาพร่างแล้วถามว่านี่คือวิธีที่จะทำให้ที่ดินสี่สิบหมู่แยกออกเป็นส่วนๆหรือ โจหวานวางพู่กันลงส่ายศีรษะแล้วพูดว่าเส้นเหล่านี้เป็นตัวแทนของร่องน้ำน้ำจากแม่น้ำจะถูกสูบขึ้นมาแล้วส่งไปยังแปลงเพาะปลูกเพื่อให้สามารถรดน้ำอย่างง่ายดาย เมื่อโจจิ้งได้ยินสิ่งนี้เขาก็หยิบภาพร่างขึ้นมาแล้วพยักหน้าแม้เขาจะยังไม่แน่ใจว่าพืชผักเหล่านี้จะสามารถเติบโตได้หรือเปล่าหากปลูกนอกฤดูกาลแต่อย่างน้อยเรือนใสที่ลูกสาวของเขาพูดถึงก็สามารถกันลมหนาวให้กับพวกพืชผักได้มันคงไม่เสียหายอะไรหากจะลองดูสักครั้ง โจหวันแอบถอนหายใจด้วยความโล่งอกนางกลัวมากว่าพ่อของนางจะถามเกี่ยวกับผักที่นางปลูกในลานบ้านเหล่านั้นเนื่องจากห้วงมิติของนางได้รับการอัปเกรดอีกครั้งน้ำพุจิตวิญญาณจึงมีพลังเยียวยาเพิ่มขึ้นมานางจึงนำน้ำพุจิตวิญญาณมาเติมลงในบ่อน้ำของบ้านทุกวันเพื่อให้ทุกคนใช้อาบและกินเพื่อปรับสภาพร่างกาย นอกจากนี้น้ำที่ถูกใช้แล้วยังถูกรดลงในแปลงผักผักเหล่านั้นจึงได้รับพลังแห่งจิตวิญญาณพวกมันจึงเติบโตขึ้นอย่างเขียวชอุ่มแม้จะอยู่ท่ามกลางอากาศที่เย็นจัดก็ตาม โจหวานประยุกต์แนวคิดในการสร้างเรือนกระจกในโลกก่อนมาใช้ผ้าโปร่งแสงเคลือบน้ำมันเพื่อกันน้ำแต่ให้แสงส่องถึง นางยังวางแผนที่จะสร้างเตาดินเพื่อรักษาอุณหภูมิให้กับพืชผักในเรือนกระจกในอนาคตหากมีใครในหมู่บ้านที่อยากปลูกผักนอกฤดูกาลในเรือนใสแบบนี้ก็ยังสามารถนำข้อมูลการสร้างเรือนใสของนางเหล่านี้มาเป็นข้อมูลอ้างอิงได้ แม้โจจิ้งจะไม่เก่งเรื่องการเกษตรแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็เติบโตขึ้นมาในชนบทดังนั้นเขาจึงเสนอคำแนะนำมากมายเพื่อที่จะช่วยโจหวานปรับปรุงแบบแปลนการเพาะปลูกของนางซึ่งนั่นทำให้โจหวานรู้สึกประหลาดใจมาก หวานหวานลูกเองก็อายุใกล้จะสิบห้าปีแล้วใกล้ถึงวัยที่ต้องออกเรือนไม่ควรจะออกไปให้ผู้อื่นเห็นหน้าง่ายๆอีกเรื่องการปลูกผักในเรือนใสปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพ่อเถอะหากพ่อไม่เข้าใจอะไรค่อยกลับมาถามเจ้าดีหรือไม่ เมื่อมองดูลูกสาวของเขาที่ได้เริ่มเผยโครงหน้าพริ้มเพรารูปโฉมโดดเด่นดูสะดุดตามากขึ้นทุกทีก็ยิ่งทำให้โจจิ้งรู้สึกเป็นกังวลขึ้นมาจริงๆเมื่อได้ยินสิ่งนี้โจวันถึงเพิ่งตระหนักได้ว่าอายุสิบห้าในโลกนี้ก็ถือเป็นหญิงสาวในวัยออกเรือนที่บางคนก็แต่งงานมีลูกแล้วด้วยซ้ำช่างเป็นสังคมที่เร่งร้อนอะไรเช่นนี้ แต่เมื่อนึกถึงความห่วงใยของพ่อที่คิดเผื่อนางอยู่เสมอโจหวานก็ยิ้มและตอบรับอย่างมีความสุขท่านพ่อขอบคุณสำหรับการทำงานหนักเจ้าค่ะ แม้ว่านางจะพยายามเก็บความทรงจำชาติก่อนของนางไว้ลึกสุดใจแต่นิสัยการชอบพึ่งพาตนเองแบบผู้หญิงยุคใหม่ในโลกก่อนของนางนั้นติดตัวมาแบบแยกไม่ออกอย่างไรก็ตามด้วยธรรมเนียมโบราณที่ค่อนข้างเข้มงวดความกล้าได้กล้าเสียชอบลุยเดี่ยวชอบทำอะไรด้วยตัวเองของนางอาจนำเรื่องร้ายมาสู่นางได้ง่ายๆดังนั้นเมื่อนางได้มามีชีวิตอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงของยุคนี้แล้วนางก็สมควรปรับตัวเปลี่ยนวิถีชีวิตและเป้าหมายเพื่อให้ชีวิตน้อยๆของนางและครอบครัวอยู่ต่อไปได้อย่างสงบสุขและปลอดภัยนำความดีงามของห้วงมิติออกมาช่วยเหลือผู้อื่นหมั่นกระทำความดีและสะสมบุญให้มากขึ้น โจจิ้งลูบศีรษะนางด้วยสีหน้าอ่อนโยนเจ้ายังต้องเกรงใจพ่ออีกหรือช่างเป็นเด็กโง่จริงๆโจหวานหรี่ตาลงเล็กน้อยเพลิดเพลินกับมือใหญ่ๆของผู้เป็นพ่อที่ลูบศีรษะนางนางพลันรู้สึกว่าพ่อผู้ใจดีที่อยู่ตรงหน้าดูคล้ายคลึงกับพ่อของนางในชีวิตที่แล้วมากขึ้นทุกที หมู่บ้านหลิวหยางมีมากกว่าหนึ่งร้อยสิบครัวเรือนและมากกว่าแปดสิบครัวเรือนได้รับความช่วยเหลือจากสกุลโจ เมื่อรู้ว่าสกุลโจกำลังมองหาคนมาเปิดหน้าดินในพื้นที่รกร้างใครก็ตามที่มีแรงงานเหลือในครอบครัวก็เต็มใจที่จะมาช่วยพวกเขาแม้ว่าบางครอบครัวที่พวกผู้ใหญ่มีงานยุ่งจนไม่อาจปลีกตัวได้ก็จะขอให้ลูกที่โตแล้วมาช่วยเหลือพวกเขาทุกวิถีทางเท่าที่ทำได้อาทิเช่นกำจัดวัชพืชหรือเก็บหิน ด้วยวิธีนี้มีผู้ใหญ่มากกว่าสามสิบคนและเด็กโตอีก เจ็ดแปด คนมาช่วยงานพวกเขา โดยปกติแล้วค่าจ้างของผู้ใหญ่และเด็กไม่อาจอยู่ในระดับเดียวกันได้โจจิ้งจึงอ้างอิงจากค่าจ้างแรงงานที่อยู่ในเมืองโดยผู้ใหญ่จะได้รับค่าแรง ยี่สิบ อี แปด ต่อวันส่วนเด็กโตจะได้รับค่าแรง แปด อี แปด ต่อวันโดยพวกเขาขอแลกเป็นผ้าฝ้ายและธัญพืชตามราคาที่ได้กำหนดไว้ก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามโจหวานเสนอที่จะดูแลเรื่องอาหารกลางวันให้กับพวกเขาที่มาช่วยงานพิจารณาจากแรงงานที่ต้องใช้นางจึงไม่ได้เตรียมแค่อาหารเล็กๆน้อยๆเหมือนตามปกติที่พวกเขากินนางจ้างสตรีวัยกลางคนของสกุลหลินมาสองคนเพื่อให้ช่วยทำอาหารโดยจ่ายให้พวกนางวันละสิบอีแปดซึ่งพวกนางก็มีสิทธิ์แลกของเป็นผ้าฝ้ายและธัญพืชตามราคาช่วยเหลือก่อนหน้านี้ได้เช่นกัน เพราะพวกเขามีใจที่จะมาช่วยโจหวานจึงอยากดูแลอาหารกลางวันที่อิ่มท้องและเต็มไปด้วยโภชนาการให้กับพวกเขาโดยมีวัตถุดิบหลักเป็นข้าวขาวผักกาดขาวหัวไชเท้าไข่ไก่และเนื้อหมู สำหรับพวกนางที่ได้กินเนื้อสัตว์ทุกมื้อนี่ย่อมไม่นับเป็นอะไรแต่สำหรับคนงานที่ต้องอาศัยอาหารประทังชีพเป็นแค่มันเทศครึ่งหัวกินแทนอาหารหนึ่งมื้อพวกเขาย่อมตกตะลึงและซาบซึ้งจนน้ำตาไหล ยามเห็นข้าวขาวหนึ่งถังกับผักอบอวบขาวๆอีกสองตะกร้าใหญ่และไข่ไก่มากกว่าเจ็ดสิบฟองอย่าว่าแต่สตรีที่มารับหน้าที่ทำอาหารจะตกตะลึงแม้แต่ตัวโจจิ้งเองก็คาดไม่ถึงเช่นกันว่าลูกสาวของเขาจะเตรียมมาให้มากมายขนาดนี้ เหล่าแรงงานที่มาช่วยงานต่างเข้ามาขอบคุณโจจิ้งครั้งแล้วครั้งเล่าซาบซึ้งที่เจ้านายจัดเตรียมอาหารกลางวันให้พวกเขามากมายขนาดนี้พวกเขากินเพียงข้าวขาวกับกับข้าวด้วยความอิ่มเอมใจและเลือกที่จะเก็บรักษาไข่ต้มหนึ่งใบที่ได้มาไว้ราวกับสมบัติล้ำค่าเพื่อนำกลับไปให้คนชราและเด็กๆในครอบครัว ด้วยคนส่วนใหญ่ที่มาช่วยเหลือก็เป็นคนจิตใจดีมีความคิดซื่อๆประสาชาวชนบทอยู่แล้วตกบ่ายมาเหล่าแรงงานจึงยิ่งเร่งทำงานราวกับถูกฉีดเลือดไก่ดูขยันขันแข็งยิ่งขึ้นไปอีก โจจิ้งเห็นพวกเขาแล้วรู้สึกสบายใจอยู่กับชาวชนบทด้วยกันอย่างไรก็ไม่น่ากลัวเหมือนกับคนในเมืองหลวงจริงๆอย่างไรก็ตามเขายังคงพยายามสังเกตอุปนิสัยของแต่ละคนอย่างระมัดระวังเพราะในอนาคตหากสร้างเรือนใสสำหรับปลูกผักเสร็จแล้วเขายังต้องจ้างคนจำนวนหนึ่งมาเพื่อช่วยดูแลพืชผักทุกวัน ภายในสองวันข่าวเรื่องอาหารเลิศรสเพียบพร้อมของครอบครัวสกุลโจก็แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านเป็นเหตุให้หลายๆคนรู้สึกอยากมาทำงานให้พวกเขาใจจะขาดจะติดก็แต่บ้านของตัวเองยังสร้างไม่เสร็จทั้งพื้นที่รกร้างของพวกเขาก็ยังไม่ได้รับการบุกเบิกพวกเขาจึงได้แต่แอบอิจฉาครอบครัวอื่นที่มีสมาชิกมากมายจนสามารถสลับกันไปช่วยงานที่บ้านโจได้ เมื่อข่าวนี้แพร่ไปถึงหูของโจหงจียามนึกถึงมันเทศกับผักป่าไร้รสชาติที่ครอบครัวของนางต้องกินทุกวันนางก็อิจฉาและโมโหทันทีนางนั่งที่หน้าประตูบ้านเพื่อกลด่าไอ้หมาป่าตาขาวโจจิ้งและครอบครัวของเขาตลอดทั้งบ่าย แน่นอนว่าต้องมีเพื่อนบ้านที่ประสงค์ดีคาบข่าวมาบอกโจจิ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้หลังจากได้ยินสิ่งนี้โจจิ้งก็แค่เผยยิ้มบางๆแล้วไม่พูดอะไร ที่ดินสี่สิบหมู่ไม่ได้ใหญ่มากนักเพราะมีคนมาช่วยเหลือกันหลายครอบครัวและแต่ละคนก็ลงแรงกันแบบไม่กลัวเหนื่อยใช้เวลาเพียง ห้าหก วันพื้นที่รกร้างของบ้านโจก็ถูกบุกเบิกทำความสะอาดและเปิดหน้าดินให้เรียบร้อย หลังจากไถพรวนดินแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการขุดคูน้ำและสร้างเรือนใสโจจิ้งแบ่งผู้ใหญ่สามสิบคนออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งไปที่ภูเขาเพื่อตัดไม้ไผ่และไม้เนื้อแข็งมาเพื่อเตรียมการก่อสร้างส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็ทำหน้าที่ขุดคูน้ำเพื่อการชลประทานต่อไป คนงานสองกลุ่มสลับกันทำงานเปลี่ยนหน้าที่กันเช้าบ่ายดังนั้นจึงไม่มีใครไม่พอใจเรื่องที่ว่ากลุ่มไหนจะทำงานมากกว่าหรือน้อยกว่ากัน พื้นที่สี่สิบหมู่ของตระกูลโจอยู่ค่อนข้างไกลจากแม่น้ำดังนั้นการขุดคูน้ำย่อมต้องผ่านทุ่งนาของผู้อื่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โชคดีที่เจ้าของที่ดินเหล่านี้ล้วนเคยได้รับความช่วยเหลือจากสกุลโจดังนั้นพวกเขาจึงรีบมาแสดงเจตจำนงกับโจจิ้งทันทีว่าไม่มีปัญหาโจจิ้งยังให้คำแนะนำพวกเขาว่าการขุดคูน้ำแบบนี้จะช่วยทุ่นแรงและเวลาในการรดน้ำพืชผลในไร่นาในอนาคตดวงตาของพวกเขาต่างส่องประกายพากันเห็นดีเห็นงามช่วยกันลงมือลงแรงขุดคูน้ำในเขตพื้นที่ของตนเองอีกด้วย โจหวันไม่ได้มีโอกาสเข้าไปยุ่งกับการก่อสร้างและบุกเบิกที่ดินทำกินในหมู่บ้านหลิวหยางเลยหลังจากเข้าสู่ฤดูหนาวในเดือนสิบเอ็ดอากาศก็เริ่มเย็นลงเรื่อยๆโจหวันที่มีเวลาว่างมากเกินไปจึงเริ่มไปสั่งทำหม้อไฟเพื่อเตรียมอาหารจานใหม่ในช่วงฤดูหนาวพร้อมทั้งจัดเตรียมเสื้อผ้าให้กับทุกคนในครอบครัวของนาง เย็นวันนั้นโจจิ้งกลับมาพร้อมกระต่ายอ้วนที่อยู่ในมือเมื่อโจหวันถามเขาเขาบอกว่าหลินหยงบังเอิญไปเจอโพรงกระต่ายในตอนที่กำลังลงมือตัดต้นไม้ใหญ่ด้วยความชำนาญชายหนุ่มจึงทำการอุดโพรงอีกสองทางของมันไว้ก่อนจะใช้ควันรมเข้าไปในโพรงให้พวกมันวิ่งออกมาในที่สุดก็จับได้ทั้งรังกระต่ายที่มีกันถึงห้าหกตัวเขานำตัวที่อ้วนที่สุดมาให้โจจิ้งเพื่อให้เขานำกลับมากิน แม้เขาจะยังอยู่ในช่วงตั้งตัวแต่พ่อกลับไม่อาจปฏิเสธน้ำใจของเขาดังนั้นพรุ่งนี้พ่อกะว่าจะเอาไข่ไก่กลับไปตอบแทนให้เขาลูกว่าดีหรือไม่ โจจิ้งเอ่ยถามความเห็นลูกสาวในตอนที่เขากำลังลอกหนังกระต่ายออกอย่างชำนาญ โจหวันคิดอยู่พักหนึ่งกลับรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมท่านพ่อข้ากลับคิดว่ามันดูจงใจเกินไปทำเช่นนี้พี่หลินจะคิดว่าเราปฏิบัติกับเขาเหมือนคนนอกข้าว่าเรารอให้ถึงโอกาสหน้าค่อยทำอะไรให้เขาเพื่อตอบแทนจะดีกว่าโจหวันพลันคิดถึงหม้อไฟที่นางกำลังไปสั่งทำมาไว้รอโอกาสเหมาะค่อยไปจัดหม้อไฟเลี้ยงพวกหลินหยงน่าจะดีกว่า โจจิ้งฟังความคิดเห็นของลูกสาวแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆชั่วขณะหนึ่งเขาพลันรู้สึกรำคาญตัวเองที่เป็นพ่อแท้ๆแต่กลับยังจัดการกับผู้คนได้ไม่เหมาะสมเท่ากับลูกสาวของเขา โจหวันแอบหัวเราะเบาๆกับท่าทีหงุดหงิดของบิดาอันที่จริง ไอ คิว ของพ่อคนนี้สูงมากแต่เขากลับไม่ค่อยเก่งในการติดต่อกับผู้คนอย่างไรก็ตามเขาเป็นคนตรงไปตรงมาและน่ารักดังนั้นการต้องใช้ชีวิตอยู่กับพ่อคนนี้จึงไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อเลย กระต่ายถูกทำความสะอาดอีก สองสาม ครั้งโจหวานกับน้ำหนักคร่าวๆแล้วคาดว่าน่าจะประมาณห้ากิโลกรัมเมื่อนึกถึงอาหารอร่อยๆอย่างหัวกระต่ายผัดเผ็ดซี่โครงกระต่ายผัดเปรี้ยวหวานหรือเนื้อกระต่ายแผ่นทอดกรอบโจหวานก็อดกลืนน้ำลายอึกใหญ่ไม่ได้ อากาศหนาวขนาดนี้แต่กระต่ายยังตัวอ้วนพีคิดคิดดูแล้วสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติบนภูเขาอยู่หัวคงจะอุดมสมบูรณ์มากทีเดียวไม่เช่นนั้นก็คงไม่มีสัตว์ป่าอย่างเสือหรือหมาป่ามาอาศัยอยู่หรอก นางคิดว่าน่าจะมีสัตว์ป่าเหลืออยู่อีกจำนวนมากบนภูเขาหากนางสามารถนำสัตว์หายากบางชนิดมาเลี้ยงอยู่ในห้วงมิติแล้วล่ะก็ ใช่ใช่ยังจะมีพืชผลและสมุนไพรหายากบนภูเขาเหล่านั้นอีกไม่ต้องพูดถึงว่าพื้นที่กว่าร้อยเอเคอร์ของนางในห้วงมิติยังว่างๆอยู่หากนางสามารถนำพวกมันมาขยายพันธุ์ได้แล้วล่ะก็ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้โจหวานก็แทบจะอดใจรอไม่ไหวอีกต่อไปนางอยากจะขึ้นไปผจญภัยบนภูเขาอยู่หัวบ้างแล้วนางมีห้วงมิติให้หลบภัยจึงไม่ค่อยกลัวภัยอันตรายสักเท่าไหร่หากนางโชคดีได้พบสมุนไพรอันล้ำค่าอย่างเช่นโสมหรือเห็ดหลินจือที่สามารถช่วยชีวิตคนได้ล่ะก็นั่นคงจะดีมาก โจหวานตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าพรุ่งนี้จะขอติดตามโจจิ้งไปที่หมู่บ้านหลิวหยางด้วยในตอนเย็นโจหวานทำอาหารเนื้อกระต่ายแผ่นทอดกรอบกับหม้อไฟกระต่ายขึ้นโต๊ะ เนื้อกระต่ายแผ่นทอดกรอบทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับเจ้าตัวเล็กทั้งสามพวกเขาเคี้ยวกันกรุบกรับชอบรสชาติกรุบกรอบภายนอกผสานกับรสชาติหอมหวานชุ่มฉ่ำในของเนื้อกระต่ายทอดกรอบเป็นอย่างมาก ส่วนหม้อไฟกระต่ายรสเผ็ดกลายเป็นอาหารชื่นชอบของโจจิ้งและหลี่จงที่ชอบซดน้ำแกงอุ่นๆให้สบายกระเพาะเป็นอย่างมากพวกเขายังดื่มสุราขาวแกล้มกับหม้อไฟไปด้วยโจหวานยังอดใจไม่ไหวแอบชิมสุราขาวไปนิดหน่อยและพบว่ารสชาติมันเผ็ดร้อนจริงๆหลังอาหารมื้อเช้าของวันใหม่โจหวานเพียงบอกว่านางอยากจะขอติดตามท่านพ่อไปเยี่ยมชมความคืบหน้าที่หมู่บ้านหลิวหยางโจจิ้งไม่ได้คิดอะไรมากเขาจึงออกไปเช่าเกวียนลาที่มีเก๋งกันแดดกันฝนแล้วไปที่หมู่บ้านหลิวหยางด้วยกันกับโจหวาน เมื่อเทียบกับบ้านเรือนที่ดูหรงเหรงในคราวก่อนครั้งนี้โจหวานเริ่มเห็นบ้านหลังคามุมจากถูกสร้างขึ้นเรียงรายไปตลอดทาง หมู่บ้านหลิวหยางในวันนี้ดูมีชีวิตชีวาเป็นอย่างมากมีชาวบ้านไม่น้อยกำลังบุกเบิกพื้นที่รกร้างโดยรอบเด็กๆที่โตหน่อยก็จะมาช่วยกันเก็บก้อนหินและวัชพืชแบบถอนรากถอนโคนในเวลาเดียวกันวัชพืชเหล่านั้นก็จะถูกนำมาฝังกลบลงในผืนดินเพื่อเพิ่มปุ๋ยและความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่เพาะปลูกก่อนเริ่มฤดูเพาะปลูกในครั้งหน้า พ่อและลูกสาวลงจากรถเกวียนไปที่ทุ่งนาเห็นชาวบ้านกำลังช่วยกันขุดคูน้ำอยู่จึงไม่ได้เข้าไป โจวหว่านเห็นว่าผืนดินดูร่วนและนุ่มอันเกิดจากการไถพรวนอย่างเอาใจใส่ คูน้ำส่วนใหญ่ก็ถูกขุดจนใกล้จะครอบแล้ว ทั้งยังมีไม้ไผ่และไม้เนื้อแข็งกองอยู่ข้างพื้นที่เพาะปลูกเตรียมพร้อมสำหรับก่อสร้าง มองแค่นี้นางก็รู้ได้ทันทีว่าพวกเขาทำงานกันอย่างขยันขันแข็งและหนักมาก ดังนั้นความรู้สึกที่นางมีต่อพวกเขาจึงดีขึ้นมาก โจวหว่านบอกกับพ่อของนางว่าจะขอไปเดินดูรอบๆ แต่สุดท้ายนางก็เดินดูมาจนถึงเชิงเขาอยู่หัวด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ จากนั้นก็อาศัยเส้นทางที่ผู้คนพากันบุกเบิกเดินขึ้นลง เดินขึ้นไปบนภูเขาอย่างระมัดระวัง ลมหนาวพัดมาทุกสิ่งก็เหี่ยวเฉา ทางเดินขึ้นเขาเดินไม่ยากเท่าไหร่ เพราะมีชาวบ้านมาช่วยบุกเบิกเส้นทางเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ทั้งในช่วงกลางฤดูหนาวแบบนี้ยังไม่ต้องกังวลเรื่องงูพิษหรือแมลงสักเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่สัตว์พวกนี้มักจะจำศีลในช่วงฤดูหนาว โจวหว่านมองไปที่ต้นไม้สีเหลืองที่เหี่ยวเฉาโดยรอบ มีเพียงต้นสนเท่านั้นที่ยังคงมีใบสีเขียว ทำให้แยกแยะได้ง่ายจากต้นไม้อื่นๆที่ไม่เหลือแม้แต่ใบ ซึ่งหากให้โจวหว่านพิจารณาแค่ลำพังต้นกับกิ่งเปลือยๆที่ไร้ใบไร้ดอกเหล่านั้น เป็นการยากสำหรับนางมากที่จะแยกแยะว่าแต่ละต้นคือต้นอะไร ดูเหมือนว่าหากนางอยากจะย้ายต้นไม้ผลจากภูเขาลงไปยังพื้นที่เพาะปลูก คงต้องรอให้ถึงฤดูใบไม้ผลิปีหน้าเสียแล้ว หลังจากเดินวนไปรอบๆและไม่พบสิ่งใดเลย โจวหว่านก็ยังไม่รีบลงจากภูเขา นางตัดสินใจเดินสำรวจเส้นทางก่อนจึงตัดสินใจเดินดิ่งขึ้นไปบนภูเขา เมื่อเริ่มเข้ามาในส่วนของป่าลึกที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีใครเคยเดินขึ้นมา โจวหว่านได้ยินเพียงเสียงหวีดหวิวของลมหนาวเท่านั้น โชคดีที่วันนี้มีแดดจ้า บรรยากาศโดยรวมจึงไม่ได้ดูน่าขนลุกหรือน่ากลัวเท่าไหร่นัก หลังจากเดินเข้าไปบนภูเขาได้ครึ่งชั่วโมง โจวหว่านพบเพียงต้นหูเจียวอยู่สองสามต้น โจวหว่านหยิบพลั่วและแซะมันออกมาจากผืนดินอย่างระมัดระวัง โดยไม่ให้กระทบไปถึงราก เพื่อนำต้นหูเจียวทั้งสองต้นและย้ายไปปลูกลงในแปลงเพาะปลูกในห้วงมิติ หลังจากพวกมันได้รับการหล่อเลี้ยงจากน้ำพุจิตวิญญาณแล้ว ก็ไม่ต้องกังวลว่าพวกมันจะเฉาตายหรือแห้งเหี่ยว โจวหว่านพบว่าวงการอาหารของยุคนี้ได้รับการพัฒนาไปพอสมควรแล้ว เครื่องเทศหลายชนิดอย่างหูเจียว หม่าเจียว หรือโป๊ยกั๊กถูกนำมาใช้ประกอบอาหารขึ้นโต๊ะแล้ว อย่างไรก็ตามผลไม้กลับมีให้เลือกซื้อเพียงไม่กี่ชนิด พวกพิงกัวหรือองุ่นแทบหากินไม่ได้เลย อย่างมะม่วงหรือลิ้นจี่ก็จะสามารถพบได้ในดินแดนทางใต้เท่านั้น ดินแดนทางเหนือเช่นนี้ไม่มีให้เห็นแม้แต่เปลือก คาดว่าคงจะจำกัดอยู่แค่ในรั้วในวัง หรือในตระกูลใหญ่ที่สามารถหาทางจัดส่งจากดินแดนทางใต้ได้ โจวหว่านยังวางแผนที่จะซื้อพื้นที่เนินเขาแห้งแล้งอันเงียบสงบ ที่อยู่ด้านหลังภูเขาอยู่หัวเพื่อใช้ปลูกผลไม้หายากเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับนางที่จะเปลี่ยนเนินเขาที่แห้งแล้งให้เป็นสวนผลไม้อันอุดมสมบูรณ์ เพราะตอนนี้ยังเช้าอยู่ โจวหว่านจึงตัดสินใจที่จะเดินต่อไปอีกหน่อย แม้ว่านางจะยังไม่พบพวกพืชสมุนไพรหรือไม้ผล แต่ก็มีสัตว์ในป่ามากมายอย่างที่นางคิดไว้ กระต่ายและไก่ฟ้าสามารถพบเห็นได้ทุกที่ พวกมันจะรีบวิ่งหรือกระโดดหนีไปทุกครั้งที่ได้ยินเสียงฝีเท้าเข้าไปใกล้ นอกจากนี้ยังมีกระรอกและเพียงพรจำนวนมากอาจเป็นเพราะพื้นที่แถวนี้เป็นป่าลึกสัตว์เหล่านี้ไม่ค่อยถูกล่าจึงไม่ได้หวาดกลัวผู้คนมากนัก เมื่อพวกมันเห็นโจหวานเดินเข้ามาใกล้พวกมันก็แค่ค่อยๆออกตัววิ่งไปอย่างช้าๆทั้งยังหันศีรษะมามองนางเป็นครั้งคราวอีกด้วยเมื่อเห็นดวงตาเล็กๆของพวกมันมองที่นางอย่างอยากรู้อยากเห็นโจหวานก็รู้สึกคันไม้คันมืออยากจะกระโดดเข้าไปรวบตัวพวกมันมากอดไว้ให้หมด อันที่จริงโจหวานไม่รู้ว่าสาเหตุที่สัตว์ที่มี ไอ คิว สูงขึ้นมาสักหน่อยอย่างกระรอกหรือเพียงพรเหล่านี้ไม่กลัวนางเป็นเพราะนางมักจะแช่ตัวอยู่ในน้ำพุจิตวิญญาณและร่างกายของนางก็เปล่งออร่าที่พวกมันชื่นชอบหากไม่ติดที่ว่าพวกมันรู้สึกระแวงสัตว์ตัวใหญ่อย่างมนุษย์ตามสัญชาตญาณพวกมันก็คงจะเข้ามาดมกลิ่นบนตัวของโจหวานอย่างแน่นอน หลังจากเดินต่อไปอีกไม่นานโจหวานก็รับรู้ถึงสิ่งผิดปกติบางอย่างในพื้นที่ป่าช่วงนี้กลับไม่มีสัตว์เล็กให้เห็นอยู่เลยยังไม่ต้องพูดถึงกระต่ายน้อยหรือกระรอกแม้แต่นกกระจอกบินผ่านก็ยังไม่มียามลมหวีดหวิวพัดผ่านหูของนางมีเงาลางๆกำลังกวัดแกว่งไปมาซึ่งนั่นทำให้รอบตัวของนางดูเงียบงันจนน่าขนลุก ทันใดนั้นก็มีเสียงหอนยาวดังเข้ามาฉับพลันขาของโจหวานก็อ่อนลงด้วยความตกใจนางเกือบจะล้มลงกับพื้นหญิงสาวต้องรีบจับลำต้นของต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆเพื่อมองไปรอบๆอย่างระแวดระวังนี่คือเสียงหอนของหมาป่าไม่ผิดแน่แถวๆนี้จะต้องมีหมาป่ากำลังซุ่มซ่อนตัวอยู่ ราวกับกลัวนางจะยังไม่แน่ใจมีเสียงหมาป่าหอนตอบรับเสียงแรกอย่างต่อเนื่องจากรอบทิศทางครั้งนี้ไม่เพียงแต่ขาของนางที่อ่อนยวบเท่านั้นแม้แต่ขนแขนขาของนางยังลุกชันอีกด้วยโจหวานตกใจมากจนลืมแม้แต่จะเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้วงมิติอย่างที่นางวางแผนไว้ในตอนแรก ในตอนที่โจหวานตัดสินใจหันหลังกลับเพื่อวิ่งหนีก็มีเสียงกีบเท้ามากมายดังมาขวางหน้าของนางจากนั้นก็ปรากฏแพะภูเขาฝูงหนึ่งที่กำลังลนลานวิ่งเข้ามารวมฝูงอยู่ด้วยกันด้วยความสั่นเทา อย่าบอกนะว่า กว่าโจหวานจะรู้ตัว นางก็ยืนรวมอยู่กับฝูงแพะป่าที่กำลังตื่นตระหนก กีบขาหน้าของแพะเหล่านั้นยังคงสับสนอลหม่านไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนดี ดวงตากลมโตของมันเต็มไปด้วยความกลัว เห็นได้ชัดว่าพวกมันกำลังกลัวอะไรอยู่ กลัวมากกว่ามนุษย์อย่างนางด้วยซ้ำ ในขณะที่โจหวานก็ไม่รู้ว่าจะก้าวไปข้างหน้าหรือถอยหลังกลับไปดี ฉับพลันฝูงหมาป่าที่หอนต่อเป็นทอดๆก่อนหน้านี้ก็เริ่มกระชับวงล้อมเข้ามา ใช่ กระชับวงล้อมเข้ามายังฝูงแพะรวมถึงตัวนางด้วย โจหวานรู้สึกตกตะลึง เมื่อจู่ๆตัวเองก็เข้าไปรวมอยู่ในกลุ่มเหยื่อของฝูงนักล่าหมาป่า เมื่อเผชิญหน้ากับสายตาเยียบเย็นของหมาป่าที่จ้องมองมา ฝูงแพะทั้งหมดก็เริ่มกระสับกระส่าย ท่ามกลางเสียงหวีดแหลมของจ่าฝูง แพะโตเต็มวัยที่แข็งแกร่งกว่าสิบตัวก็กระจายตัวออกไปรอบๆเป็นวงกลม เพื่อปกป้องแพะที่อ่อนแอของฝูงไว้ตรงกลาง กีบเท้าทั้งสี่ยืนหยัด ดวงตากลมโตของพวกมันจ้องมองไปที่ศัตรู เตรียมพร้อมที่จะปกป้องแพะที่เหลือให้มีทางรอดหนีภัย ท่ามกลางการไล่ล่าและถูกล่า การฆ่าและถูกฆ่าตรงหน้าทำให้โจหวานตกตะลึงโดยสมบูรณ์ มันคือธรรมชาติของสัตว์ป่าที่สัตว์ล่าเนื้อจะต้องแสวงหาเหยื่อเพื่อกินเป็นอาหาร แต่สิ่งที่ทำให้โจหวานรู้สึกสับสนจนทำอะไรไม่ถูกนั่นคือ ท่ามกลางบรรยากาศการต่อสู้อย่างหนักของฝูงหมาป่ากับการป้องกันของฝูงแพะ ไม่มีใครสนใจนางเลย แม้แต่หมาป่าที่ดูกระหายเลือดก็ยังเดินผ่านนางไป พวกมันไม่แม้แต่จะเหลือบมองนาง ราวกับว่านางเป็นอากาศที่ไม่มีตัวตน ท่ามกลางกลิ่นเลือดที่เริ่มรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ โจหวานมองเห็นแพะที่มีบาดแผลเต็มตัวกำลังดิ้นรนจากกรงเล็บของหมาป่า ท่ามกลางการอุทิศของแพะป่าที่แข็งแกร่งหลายๆตัว ในที่สุดแพะจ่าฝูงก็พบทางรอด นำพาแพะที่ยังคงรอดชีวิตอยู่อีกสิบกว่าตัว วิ่งหนีออกจากวงล้อมของหมาป่าได้อย่างราบรื่น มีเพียงเพื่อนของมันหกเจ็ดตัวที่ต้องอุทิศชีวิตไว้เพื่อฝูงของมัน ภายใต้การปกป้องการโจมตีอันแสนกล้าหาญ ในโลกก่อนโจหวานไหนเลยจะเคยเห็นสถานการณ์เช่นนี้ อย่าว่าแต่การต่อสู้ที่มีนางยืนอยู่ติดขอบจอ แม้แต่ขนหมาป่าจริงๆสักเส้นนางก็ยังไม่เคยได้เห็น โจหวานอาศัยจังหวะหลังจากฝูงแพะป่าได้วิ่งหนีไป และฝูงหมาป่ากำลังจัดการกับเหยื่อที่ล่ามาได้ วิ่งกลับไปยังเส้นทางเดิมที่นางเข้ามา ระหว่างทางที่วิ่งอยู่นางยังคิดโทษตัวเองว่าเหตุไฉนถึงลืมถึงเรื่องห้วงมิติไปได้ เหตุการณ์ที่เล่าดูเหมือนยาวนาน แต่แท้จริงแล้วภาพตรงหน้าน่าตื่นตะลึงและเกิดขึ้นเร็วมากจนนางคิดอะไรไม่ทัน หลังจากวิ่งไปได้สักพักจนมั่นใจว่าออกจากบริเวณที่น่าหวาดสะพรึงนั้นแล้ว โจหวานก็วิ่งมาหยุดอยู่ตรงต้นไม้ใหญ่เพื่อพิงพักหายใจหอบ เวลานี้เหงื่อทั้งตัวของนางไหลออกมาจนเสื้อเปียกชุ่มไปหมด ขาของนางอ่อนแรง นางทรุดตัวนั่งลงกับพื้น ปาดเหงื่อที่ไหลอยู่เต็มหน้า ทุบหน้าอกตัวเองเบาๆเพื่อระงับความตื่นเต้น สิ่งที่นางเห็นเมื่อครู่ช่างน่าตกตะลึงและโหดร้ายจนเกินไป แม้นางจะเคยเห็นผ่านสารคดีในโลกก่อนมาไม่น้อย แต่เมื่อต้องเห็นมันด้วยตาตัวเองนางก็อดไม่ได้ที่จะสะเทือนใจ หลังออกมาจากสถานการณ์ที่น่าหวาดกลัวได้แล้ว โจหวานถึงได้นึกอย่างเสียดายภายหลัง ว่าทำไมนางถึงไม่ช่วยแพะฝูงนั้นไว้ด้วยห้วงมิติของนางล่ะ เหตุใดในช่วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานนางถึงทำอะไรไม่ถูก เอาแต่ยืนบื้ออยู่ตรงนั้น ในตอนที่โจหวานได้ดื่มน้ำผู้จิตวิญญาณไปหลายอึกจนเริ่มมีกำลังวังชา นางยืนขึ้น ตบก้นตัวเองอยู่หลายที แต่ฉับพลันกลับได้ยินเสียงกรอบแกรบอยู่ข้างหลัง ครั้งนี้นางไม่มัวแต่ยืนอึ้งตะลึงงันอีกแล้ว นางตอบสนองอย่างรวดเร็วด้วยการเข้าไปหลบในห้วงมิติ เกือบจะทันทีที่โจหวานหายตัวไป หมาป่าที่มีแขนขาที่แข็งแกร่ง ตัวสูงใหญ่และทรงพลังไม่ต่างวัวกระทิงก็พุ่งออกมา มันตัวใหญ่กว่าหมาป่าทั่วไปมาก บนหน้าผากของมันมีสัญลักษณ์สีทองบางอย่างปรากฏอยู่ และในเวลานี้มันกำลังคาบแพะป่าตัวใหญ่อยู่ในปาก มายืนหยุดอยู่ในจุดที่โจหวานเคยนั่งก่อนหน้านี้ หลังโยนแพะป่าลงไปบนพื้นมันทำจมูกฟุดฟิตกระดิกหางใหญ่ๆของมันดมกลิ่นไปรอบบริเวณเมื่อสังเกตได้ว่ากลิ่นที่มันตามหาค่อยๆกระจายตัวไปในอากาศมันก็อดไม่ได้ที่จะเอียงศีรษะมีแสงสว่างวาบผ่านขึ้นมาในดวงตาของมันดูทั้งหงุดหงิดและคับข้องใจสุดๆโจหวานที่เข้ามาแอบอยู่ในห้วงมิติมองดูฉากนี้ด้วยความรู้สึกราวกับสมองของนางถูกฟ้าผ่านางขมวดคิ้วยามเห็นความหงุดหงิดในสายตาของหมาป่าตัวใหญ่ตัวนั้น หลังดมหาได้สักพักแต่ในสุดท้ายก็ไม่พบสิ่งใดเขาอดไม่ได้ที่จะทำหางลูกคอตกเดินจากไปตามเส้นทางที่มันเดินมาอย่างไม่เต็มใจแต่สิ่งที่โจหวานไม่เข้าใจก็คือมันกลับทิ้งแพะป่าตัวใหญ่ตัวนั้นเอาไว้ข้างหลัง หลังจากยืนยันว่าหมาป่าจากไปแล้วจริงๆโจหวานก็ออกมาจากห้วงมิติและมองดูแพะป่าที่ตายแล้วบนพื้นเมื่อนึกถึงสิ่งที่หมาป่าทำเมื่อครู่นางก็รู้สึกเหลือเชื่อมากนางจะหลงตัวเองไปหรือเปล่าหากนางจะคิดว่าเจ้าหมาป่าตัวนั้นวิ่งไล่ฆ่าแพะมาเพียงเพื่อจะเอามามอบให้นางอย่างนั้นหรือ